สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Snapshot อันใหม่มาแล้วนะคะ คราวนี้เป็นของตัวละครที่ชื่อว่า Piper Pace นะคะ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆทำหมดแล้วนะคะ แล้วก็เติม Battle Pass เนี่ยจะได้ Emoticon Glider แล้วก็สไตล์ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เติม Battle Pass เนี่ย จะได้เป็น XP แต่ว่าได้เยอะมากนะคะ บอกเลยว่าการทำ Quest Snapshot เนี่ยเป็นหนึ่งในการฟาร์ม XP ชั้นดีเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำครบทั้งหมด 10 Quest นะคะ Quest ตรงเนี้ยทั้งหมด 10 Quest นะคะ ตัวละครที่ชื่อว่า Piper Pace เนี่ยจะมีความสามารถทั้งหมด 3 อันค่ะ ก็จะเป็น Pizza Party น่าจะเป็นการขายไอเทมพิซซ่าให้เรา แล้วก็จะเป็นการ heal แล้วก็เป็น Supply Specialist อันนี้ทรายยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะคะ เพราะว่าทรายก็ยังไม่ได้ทำ quest เหมือนกัน เป็นการเปิดมาวันอังคารนี้เลยค่ะ เดี๋ยวทรายจะสอนทำ quest ทีละอันไล่จากอันแรกตั้งแต่อันที่1ถึง13 เลยนะคะ ส่วนอันนี้ Earn XP in Creator Made Experience เนี่ย ไปเล่นโหมด Creative โหมดใดก็ได้ที่มันได้ XP นะคะ รวมถึงการยืน AFK ในโหมด Creative ด้วย ถ้าใครไม่รู้ว่ายืน AFK แล้วได้ XP เป็นยังไง เดี๋ยวทรายจะเอาลิงก์วิธีการทำมาแปะไว้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆจะได้ไปรับ XP กันสูงๆได้สูงสุดวันละ 5 เลเวลเลยค่ะ แล้วก็ยังได้ quest นี้ไปโดยปริยายด้วยนะคะ ถือว่าได้แล้วได้อีกนะคะ คือทำ 20,000 ปุ๊บได้ 25,000 แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปทีละนิด แล้วก็ได้ XP เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดู quest กันทีละอันเลยเนาะ Exceed 70 Speed while driving a vehicle เพื่อนๆจะต้องขับยานพาหนะให้ได้ความเร็วที่ 70 หน่วย ก็จะเป็นยานพาหนะอะไรก็ได้นะคะ รถ มอเตอร์ไซค์ได้หมดเลยทรายจะไปลงที่สนามแข่งรถที่นี่มีของดีๆ อย่างรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถที่มีการแต่งล้อรวมถึง ถัง slurp ใหญ่ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะตีแล้วก็ได้เลือดหรือเกราะจำนวน 100 หน่วยเลยนะ ลงมาแล้วนะคะ อยากจะให้ตีถัง slurp ถังใหญ่อันนี้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างดังนั้น มีเกราะเต็มไว้ก่อนก็ถือว่าอุ่นใจนะคะ เจอมอเตอร์ไซค์ก่อนแบบนี้จัดไปเลยค่ะ เข้าไปนั่งแล้วก็กดแง้นๆนะคะ กดพุ่งเขาเรียกอะไร boost ความเร็วนะคะ ก็จะเห็นว่าพอถึง 70 ปุ๊บ ผ่าน quest เลยค่ะ Talk to Piper Pace เพื่อนๆจะต้องไปคุยกับ NPC ที่ชื่อว่า Piper Pace นะคะ น้องจะอยู่ที่เมือง Slappy Shores ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ทำ quest แล้วก็ลงที่เดียวกับทรายนะคะ ในข้อแรกเนี่ยก็สามารถขับมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถไปยังเมืองนั้นได้เลยค่ะ น้องอยู่ฝั่งโซนบ้านนะคะ เราก็มาดูที่บ้านตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันค่ะ ขึ้นบันไดแล้วก็ปีนทีนึง กดคุยเลือกจุดๆๆนะคะ แล้วก็จะผ่านใน quest ที่ 2 ค่ะ Collect muscle car parts เพื่อนๆจะต้องไปเก็บชิ้นส่วนรถยนต์ มันมีให้เก็บ 5 จุดนะคะ แต่ว่าเราเก็บแค่ 3 อันก็ผ่าน quest แล้ว แนะนำให้เก็บอันที่มันอยู่ในวงใกล้ๆกับเรานะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปมาไกลๆค่ะ ที่ Slappy Shores ก็จะมี 1 จุดนะคะ พวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ใครใกล้ปั๊มไหนก็ไปปั๊มนั้นได้เลย เห็นไหมคะ เก็บแล้วจุดมันก็จะหายไป ของทรายเนี่ยมีอีก 3 วง เอ้ย มีอีก 3 อันในวงนะคะ แต่ทรายไม่รู้คิดยังไงนะคะ ขับไปนู่นนอกวงอันที่อยู่ด้านบนสุดของแมปเลยค่ะ จุดที่ 2 ก็คือเวอร์มาก ขับฝ่าพายุมาเลยค่ะ เอาล่ะ 2 อันเหลืออันสุดท้าย ขับมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าค่ะ ขับง่าย ไม่ต้องเก็บตามทรายนะคะ เอาอันที่ใกล้ที่สุดของเพื่อนๆ แล้วก็สามารถทำแบบตาละอันก็ได้ หรือว่าตาหนึ่งสองอัน แล้วก็ค่อยไปเก็บอีกอันหนึ่งที่เหลือนะคะ เรียบร้อยค่ะ Pick up a pizza at Slappy Shores and quickly deliver to Mega City เพื่อนๆจะต้องไปรับพิซซ่าที่เมือง Slappy Shores แล้วก็นำไปส่งที่เมือง Mega City นะคะ ขั้นตอนแรกก็จะต้องไปร้านพิซซ่าที่เมือง Mega City ก่อน เอ้ย เมือง Slappy Shores ก่อนค่ะ ฝั่งโซนบ้านข้างปั๊มน้ำมันนะคะ มีการอัปเดตร้านพิซซ่าเข้ามาเข้าไปที่เคาน์เตอร์กด Pick up นะคะ จากนั้นก็ไปที่ Mega City นะคะ ทรายขับรถไปนะคะ เพราะว่ามันไกลมาก เดินคงจะใช้เวลานาน แล้วก็พอมาถึง Mega City เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครกด Track Quest ไว้ มันจะบอกเลยว่ามันอยู่ที่ตึกไหน และทรายจะบอกว่า แม้สัญลักษณ์มันจะขึ้นอยู่ที่ล่างๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ๊ะ มันก็ดูเหมือนแบบอยู่ล่างๆ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ข้างบนตึกนี้นะคะ มันอยู่ที่ข้างบนตึกนี้ค่ะ ทรายมาถูกแล้ว แต่ว่าทรายแบบงงๆว่า เอ๊ะ มันอยู่ข้างล่างเหรอ ตึกนี้มันไม่ได้มีชั้นใต้ดิน เนี่ยจริงๆขึ้นมาแล้วก็เดินไปอีกนิดนึงก็เจอแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วก็ลงไปใหม่ เนี่ยมันอยู่ทางขวาของทรายเองนะคะ คือขึ้น zipline มา เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นจุดที่เราจะต้องมาส่งของ ก็คือไปขึ้น zipline นอกตึกนะคะ ถึงจะเห็นว่า อ้าว สัญลักษณ์มันอยู่ตรงนี้เอง และเนี่ยค่ะ เมื่อกี้คือออกมาก็เจอเลยนะ กด deliver ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผ่าน quest แล้ว Deploy a Pizza Party item at one of Thorne's Strongholds เพื่อนๆจะต้องไปโยนไอเทม Pizza Party นะคะ ที่ ห้องบอสนะคะ ห้องใดก็ได้ 1 ใน 6 ห้องนี้ค่ะ ไอเทม Pizza Party เนี่ยก็คือพิซซ่าที่มันเป็นกล่องนะคะ เวลาโยนไปแล้ว มันจะฝาเปิดแล้วก็สามารถเก็บพิซซ่ากินได้ แต่ไม่สามารถยกกล่องกลับมาได้นะ เราจะต้องทำอยู่ 2 ส่วนคือ 1 ไปหาไอ Pizza Party นี้ก่อน ถ้าไปหาตามพื้นเนี่ย พอมีแน่นอนเปิดกล่องก็มี แต่ว่าทรายแนะนำให้ไปทำที่เมือง Slappy Shores ที่มันง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่า 1 มี NPC ที่ขายพิซซ่าชื่อน้อง Piper Pace นั่นเอง แล้วก็ที่นั่นก็มีห้องบอสเหมือนกัน เราสามารถไปซื้อพิซซ่าแล้วก็ไปแอบได้นะคะ เพราะว่าไปซื้อพิซซ่าเสร็จใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมีคนมาที่ห้องบอสเนี่ยก็ไปแอบก่อน พอเวลาที่ผ่านไปแล้วคนออกไปนอกเมืองเราก็เอาพิซซ่าไปโยนไว้ในห้องบอส แต่ว่าในตัวอย่างพอดีทรายมาทำที่เมืองนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะ เนี่ยทรายเข้ามาในนี้แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่เจอไอพิซซ่าถาดเลย แต่ว่าเจอบอสก็ยิงบอสก่อน คำว่า stronghold เนี่ย คือเข้ามาในส่วนนี้ก็น่าจะนับเป็น stronghold แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในห้อง vault แต่ว่าถ้าใครอยากเอาชัวร์ก็ลงไปที่ห้อง vault ได้ ทีนี้พอฆ่าบอสเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทรายก็เก็บกุญแจค่ะ ถ้าคนอื่นจะเข้าไปถึงห้องบอสก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน อ๋อ ต้องระวังนิดนึงนะคะ มันมีเลเซอร์ซึ่งทรายไม่ชอบเลย โอเคค่ะ กดเปิดแล้วก็รอห้อง ทำการเปิดนะคะ ทรายไปเจอกล่องพิซซ่าในนี้ตอนที่เปิดห้องแล้วนะคะ ก็เลยสามารถทำ quest นี้ได้ แต่ว่าแนะนำว่าที่เนี่ยมันทำยากคนเยอะด้วย ไปที่เมือง Slappy Shores ดีกว่า เราสามารถซื้อแล้วก็หลบออกมาแล้วค่อยทำการเอาไปปาก็ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ปาปุ๊บผ่านเลย เอาละค่ะ เนี่ย แค่นี้เอง Steal bars from Thorne's Strongholds เพื่อนๆจะต้องไปขโมยทองในห้องบอส ก็มีทั้งหมด 6 เมืองห้องไหนก็ได้นะคะ ของทรายอยู่ที่เมืองพระจันทร์พอดีเลยจ้ะ เอาที่เมืองนี้เลย ถ้าใครกดขโมยทองหรือเก็บทองไม่ได้ดูด้วยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าทองเต็มให้ทำการ Reroll Augment สักที 2 ทีก็จะได้แล้วค่ะ ใส่หุ่นเผื่อๆไว้ พอเก็บทองเกิน 25 หน่วยปุ๊บก็ผ่านค่ะ Destroy cameras or turrets within 90 seconds of entering Thorne's Strongholds เพื่อนๆจะต้องไปทำลายกล้องหรือว่า turret หลังจากที่เราเข้าไปยัง Thorne's Stronghold สามารถเลือกทำได้ 6 เมืองที่ขึ้นบนแผนที่นี้นะคะ ส่วนตัวทรายเนี่ยจะไปทำที่เมืองใหญ่ เพราะว่ากล้องกับ turret มันจะเยอะกว่า แล้วก็เวลาที่เราไปทำนะคะ เพื่อนๆให้จำไว้เสมอว่าเรามีเวลา 90 วิในการที่จะทำลาย แล้ว 90 วิมันนับตอนไหน มันนับหลังจากที่เราเข้าในระยะของ Stronghold เพื่อนๆดูนะคะ ทรายเนี่ยตอนลงไปเท้ายังไม่แตะพื้นเลย แต่ว่าพอมันเข้าไปที่ระยะของประมาณพวกเขตบอส ห้องบอสเนี่ย มันจะนับเลย เดี๋ยวดูทางซ้ายนะคะ มันจะมีเวลาขึ้นมา ลงแล้วเนี่ยก็รีบหาอาวุธก่อนเลยนะคะ ทรายมาแย่งกับคนนี้นะคะ ทรายได้ของหมดเลยได้ระเบิดด้วยก็หนีก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหากล้องไปหาระเบิดกัน เอ้ย ไปหากล้องกับ turret กัน ใส่มาตรงทางเข้าก็ไม่รับอันนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีกล้อง1อันสามารถที่จะทำลายได้ก่อนเลยทรายใช้ระเบิดด้วยในการเปิดทางนะคะ หรือถ้าใครมี Rocket Ram ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน หน้า quest เนี่ยมันเขียนว่าให้ทำแค่อันเดียว แต่ว่าพอมาใน map จริงๆมันเป็น2อันนะ แล้วทรายก็เข้ามาโยนระเบิดใส่ turret อีก1อันค่ะ C4 นี่สามารถทำลายได้ในทีเดียวค่ะ ผ่านเลยจริงๆแล้วการยิง CCTV ด้านบนอาจจะง่ายกว่าการเข้ามาตามซอกแบบนี้นะ Eliminate Low Card guards within 90 seconds of entering Thorne's Stronghold เราจะต้องฆ่าการ์ดที่ชื่อว่า Low Card ทั้งหมด 2 ตัวภายใน 90 วิหลังจากที่เราเข้าไปที่ Stronghold Low Card Guard ฆ่าไม่ยากนะคะ ทรายคิดว่าเพื่อนๆน่าจะฆ่ากันได้ทุกคนแล้วก็คงเคยเจอมาแล้ว แต่ว่าถ้าน้องอยู่กันเยอะๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทรายมาที่เมือง Eclipse Estate เพราะว่าตรงด้านล่างค่ะมันเข้าง่าย แล้วก็ทรายรู้เลยว่าพอเข้าตรงนี้ปุ๊บมันคือระยะของ Stronghold แล้ว Quest มันจะเริ่มแล้ว อันนี้จะเหมือนกับเมื่อกี้ที่เวลาเราเข้าไปแล้วนะคะ พอถึงระยะเนี่ยมันจะมีเวลาขึ้นบอก แล้วก็เราจะต้องฆ่าน้องให้ได้ทั้ง2ตัวค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าในระยะนะคะ เดี๋ยวทรายจะทำการกินเกราะก่อน พอรู้ว่ามันก็ยิงเอาเรื่องเหมือนกัน ถ้าใครมี Rocket Ram เนี่ยก็สามารถที่จะพุ่งเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ว่าแนะนำอย่าลืมกินเกราะก่อน เอาละเตรียมตัวเข้าไปที่ Stronghold กัน ระเบิดปุ๊บยังไม่เข้านะคะ ต้องไปถึงตรงเลเซอร์เนี่ย เอาล่ะ เวลานับแล้วเห็นไหมคะ ทางด้านซ้าย วิ่งไปหากาดให้ได้ค่ะ 2 ตัว เราจะวิ่งสวนขึ้นไปด้านบนนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกแต่ส่วนตัวทรายก็ คือเกือบไม่รอดอะ เดี๋ยวดูนะ เวลาก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ ด้านล่างเนี้ยของเมืองเนี้ยไม่มีกาดมีแต่ไอตัวบอสที่เฝ้าอยู่ค่ะ เราต้องไปหากาดด้านบน แล้วก็ขึ้นมากาดไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นเลย งงมาก วิ่งวนไปวนมาจนเหลือ 10 วินะคะ ถึงจะได้มาเจอน้องกาดตรงนี้ค่ะ โอ้โห โชคดีมาก อยู่กัน2ตัวเกือบจะไม่ทันแน่ จริงๆแล้วลองลงจากด้านบนดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเวลามันขึ้นนะแปลว่าเราเข้าเขตแล้วก็ไปหากาดยิงจากด้านบนมันจะง่ายกว่าการที่เข้าข้างล่างแล้วก็วิ่งขึ้นมานะคะ Steal a legendary or better item from Thorne's Stronghold. Escape the stronghold within 60 seconds. เพื่อนๆจะต้องเข้าไปที่ Stronghold แล้วก็ไปขโมยไอเทมระดับ Legendary หรือว่าดีกว่านั้น แล้วก็หนีออกมาให้ได้ภายใน 60 วินาที เราสามารถทำได้ทั้ง 6 จุดเช่นเคยนะคะ แต่ว่า ทรายแนะนำยังไงดีล่ะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาชัวร์นะคะ ก็ให้ไปที่ Stronghold ไหนก็ได้ รอให้คนเขาทำการเปิดห้องก่อน แล้วก็เราค่อยไปหาไอเทมนะคะ ที่มันเป็นพวก ของบอส หรือว่าจะเป็นปืนอย่างอื่นก็ได้ quest นี้เนี่ย ดูเหมือนจะยาก แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ยากมากนะคะ เราอาจจะรอให้คนเปิดห้องบอสด้านล่างให้เสร็จก่อน แล้วก็ลองวิ่งเข้าไปดูว่ามีของอะไรเหลือบ้าง มันมีหลายคนที่เขายิงบอสแต่ไม่เอาของ เพราะว่าเขาไม่ชอบปืนก็มีนะคะ quest นี้มันจะนับเวลาตั้งแต่เราหยิบไอเทมระดับ Legendary หรือว่า Better ได้ทรายแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะลงด้านบนพอเห็นของทองปุ๊บ ถ้ามันขึ้น quest ปั๊บนะคะ ก็ให้วิ่งออกเมืองเลย พอออกมานอกระยะของ Stronghold แล้วเนี่ย เราก็จะผ่าน quest ค่ะทรายมาหาน้องคนนี้ก่อน เพราะว่าอยากจะมั่นใจว่าตัวเองจะมีของที่ ใช้ปกป้องตัวเองได้ค่ะ ลงมาที่ช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ เข้าไปที่ Stronghold แล้วเนี่ย มันจะยังไม่นับเวลาจนกว่าเราจะหาของที่เป็นระดับ Legendary หรือว่าจะเป็นระดับExotic แล้วก็ Mythic ได้ เดี๋ยวนะคะทรายจะไปฆ่าบอสก่อน พอฆ่าบอสเนี่ย แล้วทรายก็เก็บปืนมันมาใช่ไหมคะ เวลามันถึงเริ่มนับค่ะ อันนี้คือเข้ามาใน Stronghold นะ เป็นระยะที่แบบมันนับแล้วแต่ว่าบอสยังไม่ตายใช่ไหมคะทรายไม่มีของระดับ Legendary เลย คือไม่เจอที่พื้น ถ้าแบบเกิดว่าเจอนะทรายหยิบแล้วก็วิ่งหนีก่อนแหละ แต่ว่ามันไม่เจอก็เลยต้องพยายามฝืนยิงให้ได้นะคะ จะบอกว่า ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ บางทีเนี่ยจะมีคนที่เขาเข้าไปข้างในแล้วก็ยิงบอสก่อนใช่ปะ พอยิงเสร็จแล้วเขาก็จะแบบ ทิ้งปืนบางอันที่เป็นปืนทองบ้าง ปืน mythic บ้างไว้ในนั้น เพราะว่าเขาเจอปืนที่ถูกใจกว่าดีกว่าค่ะ บอสกำลังจะตุยเย่แล้วนะคะ เวลายังไม่นับนะคะ แต่เมื่อทรายทำการหยิบปืนบอส เดี๋ยวดูนะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นระดับ mythic นะคะ พอเก็บปุ๊บเนี่ย เวลาขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ Escape the Stronghold เราจะต้องหนีออกมาให้ได้ เรามีเวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้น หรือใครเห็นห้องว่างๆแบบนี้นะคะ เข้ามาหยิบของก่อนได้เลย จะเปิดกล่องก็แล้วแต่ค่ะ ใส่มากินกรอกกินยาก่อนนะคะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยออกไปเจอทั้งกาด เจอทั้ง turret กลัวจะไม่ไหวนะคะ ถ้าใครไม่ได้มายิงบอส หรือว่าไม่ได้มาขโมยของแบบทรายเนี่ย ก็ ลุ้นเอาแล้วกันว่าในห้องนี้มันจะมีอะไรเหลือบ้างนะคะ เมื่อกี้ได้ปืนบอสมาแล้วกลัวแบบว่ามันไม่สะใจนะคะ ก็เอาธนูมาด้วย แล้วดูเวลานะคะ เหลือ 10 กว่าวิเท่านั้นเอง ตรงเลเซอร์นี่คือถ้าติดไอ้แบบว่าที่กั้นอีกอาจจะไม่ทันนะ ประมาณนี้ค่ะ ก็อย่าทำให้ลำบากแบบทรายเลย ก็คอยไป ฆ่าเขาเองหรือว่าไปกับเพื่อนก็ได้นะ แล้วก็รอให้มีของที่ drop มาแล้ววิ่งออกมาก็ได้ค่ะ ช่วยๆกัน Collect the ring from Thorn's Vault เพื่อนๆจะต้องไปเก็บวงแหวนในห้อง Vault ห้อง Vault สำหรับ quest นี้มันมีแค่ที่เดียวนะคะ ก็คือที่เมือง Rumble Ruins เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องไปที่เมืองนี้ค่ะ Item Quest ที่ชื่อว่า The Ring เนี่ย มันอยู่ในห้อง Vault ของเมืองนี้นะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าตัวเองจะปะทะกับผู้เล่นคนอื่นไหวนะคะ ก็ให้มาลงช่วงท้ายๆของแบบช่วงท้ายๆแบบที่คนน่าจะออกจากเมืองไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ค่อยมาเข้าเองก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องเปิดเองนะคะ แต่พอดีตาเนี่ย ไซก็มาคือแบบ คนเหลือประมาณ 50 คนแล้ว แต่ยังไม่มีคนเปิดนะคะ ก็เลยต้องมาฆ่าบอสแล้วก็เปิดเอง เอาละค่ะ กด ใส่การ์ดไปนะ จริงๆมีคนหนึ่งที่เขาลงมาก่อนทรายนะ แต่ ทรายไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนหรือเขาเป็นบอท ก็เลยจำเป็นจะต้องยิงนะคะ คือ ท่าทางเขามันไม่น่าไว้ใจอะ ถ้าเกิดแบบเขาย่อๆสักหน่อยทรายก็จะไม่ยิงนะ เพราะคิดว่าคนนี้อาจจะมาทำ quest เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เนี่ยคนเนี้ย แต่ว่ามันดูเหมือน เป็นบอทอะนะ <laughs> ของ quest อยู่ข้างในค่ะ เนี่ย เข้าไป interact แค่เนี้ยค่ะ คือเข้ามาตอนไหนก็ได้มาช่วงที่แบบ วงมันบีบไปแล้วยังได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนเปิดวอลไว้แล้วอะนะ Give the ring to Antonia เราจะต้องเอา the ring item ที่เราไปเก็บในห้องวอลจาก quest เมื่อกี้เนี่ยไปให้แอนโทเนีย แอนโทเนียก็จะเป็น NPC ผู้หญิงสวยๆที่อยู่นะเมือง Frenzy Field น้องจะอยู่ที่โรงนาใหญ่นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีไอเทมเดินทางก็ใช้อันนั้นแหละค่ะ รีบเดินทางไปหาหรือใครจะกดเริ่มตามใหม่แล้วก็บินไปลงแล้วแต่เลยค่ะ แอนโทเนียอยู่ชั้นบนนะคะ เข้าไปคุยก็จะผ่าน quest ค่ะ น้องยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ก็ คุยคุยคุยแล้วก็ผ่าน ทำ quest ต่อไปได้เลย Drive distance with Piper Pace Hide เพื่อนๆจะต้องสร้าง NPC ที่ชื่อว่า Piper Pace แล้วก็ขับรถเป็นระยะทาง 500 หน่วย Piper Pace มีตัวเดียวในแมป แล้วก็น้องอยู่ที่เมือง Slappy Shores นะคะ แปลว่าถ้าคน 100 คนมาทำ quest ในตาเดียวกัน แล้วก็ทำ quest นี้เหมือนกันนะคะ จะมีแค่ 1 คนเท่านั้นที่สามารถทำ quest นี้ได้ เพราะว่า NPC พอจ้างแล้วเนี่ย ก็จะไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะคะ มันจะตามไปกับคนที่จ้าง เวลาที่เพื่อนๆจะมาลงนะคะ ถ้าบินมาลงเนี่ยให้ช่วงลงอ่ะให้มองหาว่าแถวนั้นมีรถหรือเปล่า แล้วก็น้องแอนโทเนียเนี่ยจะอยู่ฝั่งโซนบ้านนะคะ อย่าลืมอยู่ฝั่งโซนบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันค่ะ อันนี้ก็บินเกือบไม่ถึงนะคะ เห็นไหมคะ นี่เจอรถทางด้านซ้ายแล้ว โอเค เล็งไว้ เดี๋ยวเราไปจ้างน้องกันก่อน จ้างน้องจะต้องมีทองด้วยนะคะ เอาละค่ะ จ้างน้อง 200 ทอง กดบวกแล้วก็รีบขึ้นรถเลย จะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ก็ได้ค่ะ และไม่จำเป็นต้องรอให้น้องขึ้นรถนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะขับรถออกไปก่อนได้เลย เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีคนเราขับหนีก่อน เดี๋ยว NPC จะวิ่งตามมาเอง เงื่อนไขอันนี้นะคะ ขอแค่เราจ้างแล้วก็ตอนที่ขับไปเนี่ยน้องยังมีชีวิตอยู่ ขับให้ได้ 500 เมตร ถ้าสมมติว่าเกิดตายก่อนนะคะ ก็จะต้องมาเริ่มตาใหม่แล้วก็จ้างใหม่ขับต่อให้ครบระยะ สารภาพว่าทรายทำ quest นี้ไป 2 ตานะคะ เพราะว่าตาแรกจ้างได้แต่ว่าโดนยิงตายก่อนที่จะเจอรถอีกค่ะ Visit Slappy Shores and Mega City in a single match เพื่อนๆจะต้องไป ยังเมือง Slappy Shores และ Mega City ในตาเดียวกัน ไปเมืองไหนก่อนก็ได้นะคะ อาจจะใช้วิธีการไป Mega City แล้วก็ไป Slappy Shore แต่ของทรายเนี่ยมันทำ quest ของตาที่แล้ว เอ้ย quest ตาที่แล้วเนี่ยอยู่ใกล้กับ Slappy Shore ก็เลยแวะเข้าไปก่อน และไม่ต้องเข้าไปใกล้เมืองแบบตรงกลางเมืองก็ได้นะคะ คือเพื่อความปลอดภัยก็เอาแค่แบบพอมันขึ้น quest แล้วก็ขับรถออกมาได้เลย พอเราไปถึงเมืองใดเมืองหนึ่งก่อนเนี่ยก็ให้เดินทางไปอีกเมืองได้เลย quest อันนี้เป็น quest สุดท้ายแล้วค่ะ ง่ายที่สุดไป2เมืองในตาเดียวกัน คนที่ทำ quest เองโดยที่ไม่ได้ดูไซต์ทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าบาง quest เนี่ยสามารถทำต่อกันได้เลยนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องมาไล่ทำตาละอัน ถือว่าเป็น quest ที่ทำ ไม่ได้ง่ายมาก แต่ก็ไม่ยากเกินไปนักนะคะ เอาล่ะถึง Mega City สักทีโอ้โห เรียบร้อยนะคะ quest เนื้อเรื่องของตัวเนี่ยถือว่าเหนื่อยแล้วก็ยากพอสมควร เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปที่ห้องวอลซึ่งลำบากลำบาก และตานี้เจอที่คนไทยด้วยค่ะ กะว่ายืนเท่ๆตรงนี้ซะหน่อยแล้วก็เขายิงตายเลยดูนะคะ นี่ น้องคนไทยที่ทรายรู้จักในนี้ก็คือมิสเตอร์ไนสตาร์นั่นเอง <laughs> บังเอิญเจอคนไทยนะคะ Donate เป็นกำลังใจให้กันได้ที่ True Money Wallet และ Prompt Pay ตาม QR Code และเบอร์นี้ ทรายขอตัวลาไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ